หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ภรรยาของฉันคืออลิเซียการถ่ายทำ Honkai ทั้งสองเดินต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงสถานที่ที่พวกเขาพบกับโมบิอุส เหมยพูดด้วยความรู้สึกผสมปนเปกัน ฉันจะบรรยายทิวทัศน์สีเขียวนี้ยังไงดี อลิเซียกล่าวว่าแม้ว่าเห็นได้ชัดว่านั่นเป็นงานอดิเรกของโมเบียสแต่มันไม่ตรงกับสุนทรียศาสตร์ของฉันเลย เหมยกล่าวว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเธอก็ยังละเอียดอ่อนมากเช่นกัน อลิซาปฏิเสธทันที เป็นไปได้ยังไงฉันชอบโมบิอุสที่รักเสมาอามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ฉันแกล้งเธอ โมบิอุสผู้น่าสงสารแผนการร้ายถูกขัดขวางโดยเหมยผู้กล้าหาญและตัวเขาเองก็ถูกหลอกด้วยตัวตนที่แท้จริงของเขาเองด้วย มันทำให้ผู้คนร้องไห้เมื่อได้ยินเรื่องนี้ เหมยเผยความจริงโดยตรง คุณไม่ใช่คนที่นำเรื่องนี้ไปเผยแพร่ทั่วเหรอ อลิเซียกล่าวว่าเพราะฉันอยากให้คนอื่นปลอบใจเธอ ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันพวกเขาก็มาถึงร้านของฟินลิสอลิเซียพูดอย่างตื่นเต้น โอ้นั่นมันร้านค้านะเหมยยี่คงโล่งใจทุกครั้งที่มาที่นี่สินะ เหมยยี่กล่าวว่ามันยากที่จะพูดเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อใดคุณจะได้เห็นสิ่งที่คุ้นเคยในร้าน อัตราการขโมยในพาราไดซ์คงสูงมากใช่ไหม อลิเซียกล่าวว่าฟินลิสมีความสามารถจริงๆในเรื่องนี้ สิ่งนี้ยังทำให้เหมยยี่เกิดความอยากรู้ด้วย ปาโตซื้อสินค้าไปมากมายขนาดนี้ หญิงเจียเคยโกรธเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า เท่ากับอลิเซียพูดว่าให้ชัดเจนขึ้นอีกหน่อย พวกเขามักไม่รู้ว่าตนสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป สมบัติส่วนใหญ่ที่ฟินลิสชอบเป็นขยะที่คนอื่นทิ้งไป อาจเป็นเรื่องดีที่เธอเก็บสิ่งของเหล่านี้และวางไว้ในร้านราวกับว่ามันเป็นสมบัติ รักษาชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดารอบตัวเราไว้ เป็นเพราะฟินลิสที่ทำให้เราไม่สูญเสียความรู้สึกนี้ไปโดยสิ้นเชิง จากนั้นทั้งสองก็มาถึงสตูดิโอของเกรซิล เหมยกล่าวว่าฉันไม่ค่อยได้มาที่บริเวณนี้เพราะไม่อาจทนรบกวนภาพวาดขนาดใหญ่ยักษ์นี้ได้ อลิเซียกล่าวว่าภาพวาดนี้ยังเป็นสถานที่ที่เมย์ได้พบกับเด็กชายเงียบขรึมที่มีเรื่องมากมายอยู่ในใจ แม้ว่าคอสโมจะไม่เก่งเรื่องการพูด แต่เขาอาจเป็นคนอ่อนโยนที่สุดในหมู่พวกเรา ทุกครั้งที่เราขอความช่วยเหลือจากเขา เขาไม่เคยปฏิเสธเลย เหมยเปิดเผยว่าคุณเห็นเขาชัดเจนและต้องการปฏิเสธ แต่คุณพูดไม่ได้ อลิซายิ้มและพูดว่าแต่เดิมเขาเป็นเด็กใจดีเมย์อาจจะเข้ากับเขาได้ดีใช่ไหม ท้ายที่สุดแล้วคุณทั้งสองก็มีเขาและการสัมผัสก็คล้ายๆกัน เหมยไม่ได้พูดอะไร อลิซาพูดต่อ และเจ้าของภาพวาดนี้บริสุทธิ์ไร้เดียงสาและโง่เขลาจิตรกรตัวน้อยที่เหมือนกระดาษเปล่า เหมยกล่าวว่าเมื่อคุณรู้แล้วอย่าสอนเรื่องแปลกๆให้เธออีกเลย อลิซาพูดว่าฉันสอนเธอแค่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น หกร้อยยี่สิบสาม เกรเกรชู การมีอยู่ของเธอเพียงลำพังก็จุดประกายความหวังให้กับผู้คนมากมายแล้ว และอีกด้านหนึ่งของภาพวาดของเธอจะนำไปสู่พื้นที่สุดท้ายสถานที่อันลึกล้ำทั้งสองก้าวเข้าสู่สถานที่อันลึกล้ำอลิเซียพูดว่าดูสิเรามาถึงจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้แล้ว เหมยยังกล่าวอีกว่าพูดตามตรงฉันคิดว่า Deep Place ต้องเป็นคุกมืดที่คุณไม่สามารถมองเห็นมือที่อยู่ตรงหน้าได้ หลังจากมาที่นี่จริงๆฉันพบว่ามันดูเหมือนวิหารมากกว่าคุกเสียอีก อลิเซียพูดว่าและคนที่ช่วยให้เหมยยี่เข้ามาที่นี่ก็คือนักมายากลที่เสียงดังและพูดเกินจริงซึ่งรักผู้ชมมากที่สุด ไม่ใช่ เหมยยี่แก้ไข มันคือวิศวกร นักมายากล ช่างเครื่อง นักลึกลับ พ่อครัว ผู้ร้ายและอีกสองสิ่ง อลิเซียกล่าวว่าจริง ๆ แล้วเหมยยี่จำได้อย่างชัดเจนมาก ฉันรู้สึกอิจฉานิดหน่อย ความสามารถในการแบ่งความคิด ถ้าฉันสามารถแยกตัวเองออกเป็นสองส่วนได้ มันคงจะสมบูรณ์แบบเป็นสองเท่าเลยใช่ไหม อลิเซียมองไปที่พระราชวัง บริเวณนี้เป็นสไตล์ของเธอจริงๆ สว่างไสวศักดิ์สิทธิ์และเปล่งแสงแห่งการรักษา วีรบุรุษคนสุดท้ายที่เหมยยี่เห็นก็เป็นคนที่พิเศษที่สุดเช่นกัน นั่นก็คือออโปเนียผู้สามารถล่วงรู้ชะตากรรมได้และถูกชะตากรรมจองจำเอาไว้เช่นกัน เหมยยี่กล่าวว่ามันคงจะดีกว่าถ้าวิธีการรักษาที่เธอใช้นั้นจะสงบสุขมากขึ้น ตอนนี้ฉันเกือบจะเข้าใจตรรกะของพฤติกรรมของเธอแล้ว พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมอันน่าเศร้านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับได้รับผลลัพธ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้นเสมอ การทำชั่วด้วยความตั้งใจดีสำหรับออโปเนียนี่คือคำอธิบายที่เหมาะสมที่สุด แต่ฉันสามารถสัมผัสถึงความปรารถนา ความศรัทธา และศรัทธาอันมั่นคงของเธอได้ อลิเซียกล่าวว่าท้ายที่สุดแล้วเป็นเธอและต้องเป็นเธอเองที่ซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งสวรรค์แห่งนี้ในอดีตเอาไว้ อ่า เรามาไกลมากแล้ว ยังมีสิ่งต่างๆมากมายที่น่าจดจำแต่ ดูเหมือนนะว่าเราจะไปถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เหมยดูสิ ประตูบานนั้นมันอยู่ตรงนี้ ทั้งสองก้าวผ่านประตูและกลับไปสู่สวรรค์ในอดีต อลิเซียมองเมย์ด้วยความคาดหวังและถามว่าเป็นยังไงบ้างคุณมีคำตอบไหม เหมยพยักหน้าเบาๆ ใช่ อลิเซียกล่าวว่าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เมย์ก็เป็นบุคคลพิเศษมากคนหนึ่งในบรรดาผู้มาเยี่ยมเช่นกัน ไม่มีใครจะคิดว่าเฮอร์เชอร์จะสามารถเป็นเพื่อนกับฮีโร่ทุกคนได้ใช่ไหม แล้วคำตอบของคุณคือ เหมยเรียบเรียงความคิดของเธอเล็กน้อยแล้วพูดว่า มันเป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆ ฉันได้พบกับคนบางคนที่นี่ บี จี เอฟ ดี ที่ยากต่อการกำหนดให้เป็นคนดีในความหมายสากล แม้กระทั่งผู้คนต่างก็มีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน ซ่อนความลับของตนเองและกระทั่งมีความขัดแย้งและปะทะกัน แต่ฉันสามารถเห็นได้จากความรู้สึกศรัทธาร่วมกัน หรือความหลงใหลในตัวคนเหล่านี้ ความปรารถนาที่จะต่อสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่าง อลิเซียกล่าวว่าบางทีนี่อาจเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดที่มอบให้ผู้คนเมื่อโลกแตก เหมยพูดต่อ ฉันไม่รู้ว่าจะเหมาะสมไหมที่จะพูดแบบนี้ คนส่วนใหญ่ที่ฉันพบยังคงอยู่ในระหว่างกระบวนการก้าวหน้า แต่หญิงเจียดูเหมือนนะว่าพวกมันส่วนใหญ่จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว กาลเวลาได้ทิ้งร่องรอยและหล่อหลอมพวกมันให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าเทียบกับรูปลักษณ์ตอนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ผมคิดว่ากระบวนการเดินทางสู่ความสำเร็จนั้นสำคัญกว่า ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นฮีโร่หรือไม่ก็ตาม มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอก พวกเขาไม่ใช่คนที่จะสรุปได้ด้วยผลลัพธ์หรือคำจำกัดความอย่างแน่นอน แต่เพราะเป็นการยากที่จะสรุปเรื่องราวของพวกเขาจึงน่าชื่นชม อลิเซียยิ้มด้วยความพึงพอใจและภายใต้แสงตะวันที่ส่องประกาย เธอดูสวยงามและน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ใช่คุณพูดถูกสวรรค์ในอดีตบันทึกเรื่องราวที่เรียบง่ายเช่นนี้ไว้ ฮีโร่ก็คือคนธรรมดาที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่ซับซ้อนและมีข้อบกพร่อง เช่นเดียวกับมนุษย์ธรรมดาทุกคนในยุคนั้น พวกเขามีความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวเป็นของตัวเอง และความปรารถนาเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขายังทำสิ่งที่หุนหันพลันแล่นและน่าทึ่งบางอย่างเพราะการสัมผัสชั่วครั้งชั่วคราวหรืออารมณ์ชั่ววูบ พวกเขาไม่เคยเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบ เพียงเพราะพวกเขาคือคนที่ปรากฏตัวอยู่ที่นั่นในเวลานั้น เพราะเหตุนี้ฉันเชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่นพวกเขาจะต้องทำสิ่งที่คล้ายๆกันอย่างแน่นอน หรืออาจจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำ นี่คือความเป็นนิรันดร์อันงดงาม ตัวตนที่แท้จริงที่ฉันเชื่อมั่น เหมยกล่าวว่า ตอนแรกฉันคิดว่าคำตอบถูกซ่อนอยู่ในความทรงจำที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง ดังนั้นฉันจึงค้นหาและสำรวจต่อไป หวังว่าจะพบข้อมูลที่ต้องการจากเบาะแสเหล่านั้น ตอนนี้ดูเหมือนนะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันมากกว่านั้น สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความจริง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม เรื่องราวเหล่านั้นจึงไม่สูญหายไปในฝุ่นพร้อมกับอารยธรรมในอดีต อลิเซียกล่าวว่าคุณคงไม่สามารถอ่านเรื่องราวทั้งหมดได้ และไม่สามารถชื่นชมแม้แต่เพียงส่วนหนึ่งของภาพรวม ชีวิตทั้งชีวิตของคน สิบสาม คนนั้นช่างซับซ้อนแต่ก็วิเศษมาก เหมยเข้ามารับช่วงต่อ ความหมายอยู่ที่สิ่งที่ฉันต้องการเชื่อในกระบวนการนี้ อลิเซียพยักหน้า นั่นจะกำหนดว่าคุณจะได้รับอะไรเมื่อคุณไปถึงจุดสิ้นสุด เหมยพูดอย่างหมดหนทาง ด้วยเหตุนี้ฉันจึงไม่สามารถกระโดดออกจากกับดักของคุณได้จนกว่าจะถึงที่สุด หลังจากอ้อมค้อมมาเป็นเวลานาน จุดมุ่งหมายของคุณก็ไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกเริ่ม อลิเซียกล่าวว่า การกล่าวถึงจุดประสงค์นั้นดูจะเกินจริงไปสักหน่อย ดังที่ฉันกล่าวไปก่อนหน้านี้ สวรรค์ในอดีตยังคงมีความสำคัญในทางปฏิบัติในฐานะส่วนหนึ่งของแผนการสอติกมาตาของเมบิอุส อย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นความปรารถนาเล็กๆน้อยๆของฉันจริงๆมั่นคงเสมอ นั่นคือความภาคเพียรของฉัน ฉันคิดว่าตอนนี้เหมยยี่สามารถเผชิญกับจุดจบของฉันได้อย่างสงบแล้ว เหมยยี่กล่าวว่า ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ ฉันแปลกใจนิดหน่อยที่คุณไม่เคยชอบโกหกเลยยังคงโกหกเกี่ยวกับตัวตนของคุณในฐานะแฮเชอร์อยู่บ้าง แฮเชอร์คนที่ สิบสาม คุณไม่จำเป็นต้องซ่อนมันจากฉันนานขนาดนั้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ท่าทางของอลิเซียก็ดูเหงาเล็กน้อยเช่นกัน เธอยกผมขึ้นและมองไปในระยะไกล โอ้จริงอยู่บางที ฉันอาจจะโกหกครั้งใหญ่เป็นคำโกหกเพียงครั้งเดียวในชีวิตของฉัน ท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็กลัวเหมือนกัน ถ้าเมรู้ว่าฉันคือแฮเชอร์คนที่ สิบสาม บางที เธอคงไม่ยิ้มทักทายฉันเหมือนเมื่อก่อนหรอกนะ คุณจะสงสัยฉันไหม คุณจะอยู่ห่างจากฉันหรือเปล่า ฉันน่าผิดหวังมากใช่ไหม เหมยกล่าวว่า ฉันผิดหวังมากที่คุณคิดแบบนั้น เมื่อคุณอ้างว่าเป็นรองหัวหน้าหน่วยไล่ล่าไฟ ฉันไม่ได้มองข้ามมันไปในทำนองเดียวกัน หน่วยเฮอเชอร์ที่ สิบสาม ก็ไม่ทำให้ฉันมองคุณแตกต่างไปจากเดิม ถึงนายจะกลายเป็นเฮอเชอร์ แล้วไงฉันไม่ใช่เฮอเชอร์ด้วยเหรอ คำตอบนี้เพียงพอหรือเปล่า เอาล่ะ เพียงพอแล้ว อลิเซียยิ้ม เด็กสาวที่เคยถูกมองว่ามีแรงจูงใจแอบแฝง ทุกสิ่งที่เธอพูดและทำต่อหน้าเหมย ทุกสิ่งที่เธอแสดงออกมาบางทีอาจจะตั้งแต่ต้นจนจบก็เป็นเพียงเพื่อคำตอบนี้เท่านั้น ในอดีตกาลเธอสวมชุดสีขาวและเดินเข้าเส้นชัยพร้อมกับเครื่องสำอางใหม่ที่เธอจะใส่แค่ครั้งเดียวในชีวิต เธอได้รับคำตอบที่เธอต้องการแล้วหรือยัง ก่อนที่ผู้ฟังจะคิดได้ว่าประโยคนี้หมายถึงอะไร จู่ๆผู้พูดที่อยู่ข้างหลังอลิเซียก็ส่งเสียงขึ้นมา ถึงแม้ว่าคุณจะกลายเป็นเฮอเชอร์ก็ตาม อืม เหมยยกคิ้วขึ้นและเสียงที่คุ้นเคยทำให้เธอกลับมาสู่ความเป็นจริง เธอมองไปทางเสียงนั้น ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่กำลังตกรอยยิ้มของอลิเซียดูบริสุทธิ์และอ่อนหวาน และแสงก็สาดส่องลงมาบนแก้มของเธอและไหลลงมาตามผิวขาวของเธอ รอบๆร่างกายอันอ่อนนุ่มของเธอในหมอกมีบางสิ่งบางอย่างกำลังปรากฏอยู่ข้างหลังเธอ นั่นก็คือลำโพง และยังมีฟังก์ชันบันทึกด้วย หากต้องการอ่านนิยายที่น่าตื่นเต้น โปรดไปที่ฟาลูโนเวลเน็ตเวิร์ก แล้วไงล่ะฉันไม่ใช่เฮอเชอร์ด้วยเหรอ เหมยเงียบสนิทเพราะเสียงที่ดังมาจากข้างใน ในที่สุดเธอก็ไม่ได้ที่จะระเบิดเสียงออกมา อลิซา อลิซาหัวเราะอย่างมีความสุข โอเคโอเค ฉันจะไม่ทำให้คุณลำบากใจอีกเพราะยังไงเมย์ก็จะจากไปหลังจากได้คำตอบแล้ว และฉันก็อยากจะทิ้งความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับคุณไว้ด้วย เธอโอบแตรไว้ในมือแน่น แต่ดวงตาของเธอมองไปที่ระยะไกลบนท้องทะเลมีเกาะที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนางฟ้าอยู่ตรงปลายสายตาของเธอ แต่มันแปลกนิดหน่อย ฉันน่าจะเตรียมตัวไว้แล้วทำไมมันยังปกคลุมไปด้วยหมอกล่ะ เหมยถาม เกาะนั้นมันคือจุดสิ้นสุดงั้นเหรอ อลิเซียพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ทุกอย่างที่เหมยอยากรู้เกี่ยวกับงานเลี้ยงถูกเก็บไว้ที่นั่น ฉันก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน เหมยถามว่าคุณเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเหรอ อลิเซียพูดว่าลืมไปแล้วเหรอ ฉันเป็นเพียงความทรงจำฉันรู้แค่ว่าฉันต้องการทำอะไรแต่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ เออ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำออกมาได้ดีหรือเปล่านะ คนอื่นจะคิดยังไงกับฉันนะ ดูจากปฏิกิริยาของพวกเขาแล้วผลงานก็น่าจะออกมาดีไม่ใช่เหรอ มิฉะนั้นจะไม่มีอลิเซียอยู่ในดินแดนแห่งอดีต อย่างไรก็ตามยังคงมีความเสียใจเล็กน้อย เหมยถามว่าเสียใจเหรอ อลิเซียกล่าวว่าแม้ว่าฉันจะยืนกรานเสมาอามาว่าเหล่าฮีโร่ทั้ง สิบสาม คนนั้นเป็นทีม แต่ถ้าคุณลองคิดดูดีๆแล้วเราก็ไม่เคยร่วมต่อสู้เคียงข้างกันด้วยผู้คนทั้ง สิบสาม คนเลย หากเหมยเต็มใจที่จะเล่นเป็นตัวร้ายและทำให้ความปรารถนาเล็กๆน้อยๆของฉันเป็นจริงฉันก็จะดีใจมาก เหมยปฏิเสธอย่างเด็ดขาดไม่จำเป็น อลิเซียบ่นพึมพำฮึมขี้งก จากนั้นเธอก็พูดขึ้นอย่างตื่นเต้น ขอบคุณนะเหมยฉันโชคดีมากที่ได้พบคุณแบบนี้คุณนำของขวัญที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอดแต่ไม่กล้าขออามาให้ เหมยอดไม่ได้ที่จะยิ้มมันเวอร์เกินไป บางทีเธออาจจะเขินอายเพราะเธอพูดแบบนี้ อลิเซียเปลี่ยนหัวข้อสนทนาด้วย อ่า ดูเหมือนมันจะมืดแล้วในที่สุด ฉันยังไม่รู้ว่าหมอกคืออะไรตอนนี้ ฉันต้องรอจนถึงรุ่งสางเจอกันที่นี่พรุ่งนี้เช้าโอเคไหม ข้าจะหาทางเปิดทางให้เองไปที่เกาะแห่งหมอกกันเถอะที่ที่งานเลี้ยงครั้งสุดท้ายจัดขึ้น และร่วมเป็นสักขีพยานการกำเนิดและจุดจบของเฮอร์เชอร์คนที่ สิบสาม กันเถอะ เหมยพยักหน้าเห็นด้วย หลังจากดูส่วนนี้แล้ว ผู้ชมก็รู้สึกซาบซึ้งใจเช่นกัน พวกเขาทั้งหมดส่งข้อความในกลุ่มแชท ใครบอกว่าอลิเซียเป็นคนชั่วใครบอกว่าอลิเซียไม่ใช่คนดีลุกขึ้นมา โอ้พระเจ้าทำไมโลกนี้ถึงมีผู้หญิงที่น่ารักและสมบูรณ์แบบอย่างอลิเซียได้นะ ฉันชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆเลย ถ้าชอบอลิเซียมากขึ้นจะทำยังไง เธอเก่งจริงๆนะ จากนี้ต่อไปตัวละครที่ฉันชอบที่สุดคืออลิเซีย ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าผู้กำกับสุนัขจะสร้างตัวละครที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ขึ้นมาได้ คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่อลิเซียจะเป็นบุคคลจริง ถ้าอลิเซียเป็นคนจริงฉันจะแต่งงานกับเธออย่างแน่นอน ออกไปจากที่นี่ อลิเซียเป็นภรรยาของฉัน ออกไปจากที่นี่นะเธอเป็นเมียฉัน พวกคุณน่าสนใจจริงๆตอนที่อลิเซียออกมาใหม่ๆทุกคนบอกว่าเธอเป็นคนโหดตอนนี้คุณคิดว่าเธอเก่งมากคุณเรียกเธอว่าภรรยาของคุณเหรอ ใครพูดแบบนั้นงานเลี้ยงสุดท้ายยังไม่เริ่มเลย อย่าลืมนะว่าอลิเซียเป็นแฮเชอร์ ถูกต้องแล้วคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการปรากฏตัวของเฮอร์เชอร์ โดยเฉพาะอารยธรรมในอดีตมันคงสร้างความเสียหายมากมาย มันมาถึงแล้วคุณยังดื้อได้อีกเหรอ รอก่อนแล้วค่อยดูกันภรรยาของฉันอลิเซียต้องสมบูรณ์แบบแน่ๆ ดูสิผู้กำกับคนนี้บ้ามากที่วางแผนงานเลี้ยงล่วงหน้า มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆคุณควรจะรู้ว่าตอนที่ผู้กำกับเขียนบท พนักงานในบริษัทก็แยกเขาออกจากการจัดงานเลี้ยง แล้วไงล่ะถึงแม้ว่าอลิเซียจะเป็นคนโหดฉันก็ยังชอบเธออยู่ดี ฉันแค่ชอบเธอ ฉันไม่เข้าใจคุณเลยรอก่อนแล้วดูคุณจะรู้เองเมื่ออ่านต่อไป คีดังนั้นผู้ชมทุกคนต่างก็ตั้งตารอการพัฒนาของเนื้อเรื่องในตอนต่อไป และอยากรู้ว่าอลิเซียเป็นสาวผมดำที่เรียกกันว่าสีชมพูหรือไม่ ในเวลาเดียวกัน ในบริษัท เอาเซียซาบซึ้งใจมากเธอโอบกอดเหออยู่ตรงและจูบใบหน้าของเขา ขอบคุณนะสามีคุณทำให้ฉันสมบูรณ์แบบจนฉันแทบไม่เชื่อเลย นี่ฉันเองเหรอเนี่ย เหออยู่ตรงกล่าวอย่างแผ่วเบา แน่นอนภรรยาของฉันเล่นเป็นตัวของตัวเองมาตลอด เกี่ยวกับเรื่องนี้ นักแสดงคนอื่นๆไม่มีใครคัดค้าน เคียนากล่าวว่าแน่นอนว่าอไลเซียเป็นคนสมบูรณ์แบบเสมาอามา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เทเรซายังกล่าวอีกว่า ถูกต้องแล้วอลิเซียเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเสมาอามา คนอื่นๆก็เห็นด้วยเช่นกัน เอเดนพูดด้วยความรู้สึกซาบซึ้งว่าไม่ใช่แค่อลิเซียเท่านั้นทุกคนใน สิบสาม ฮีโร่ก็โดดเด่นและมีรูปร่างดีมาก ฉันยังชอบเอเดนแบบนี้มากด้วยซึ่งเหมาะกับฉันดี หญิงยังกล่าวอีกว่าพูดตรงๆนะเขาเขียนบทให้น้องสาวของฉันตายตั้งแต่ตอนต้นเรื่อง และฉันก็อยากจะฆ่าเธอแต่พอเนื้อเรื่องดีขึ้นฉันต้องยอมรับว่าบทบาทของฉันยอดเยี่ยมมาก ออบนยาเองก็เห็นด้วยว่าใช่แล้วฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะสามารถนำเสนอด้านที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ได้ขนาดนี้ ผู้กำกับเขาเก่งจริงๆ เควินยังกล่าวอีกว่าถูกต้องโดยเฉพาะผม มันเป็นแค่ผมผมแค่หวังว่าความเป็นจริงจะไม่ดำเนินไปในทิศทางที่น่าเศร้าเช่นนั้น ส่วนคนอื่นก็พูดไปคนละแบบ แต่พวกเขาทุกคนก็พอใจกับตัวเองมากโดยไม่มีข้อยกเว้น เวลานี้เจซี่ถามขึ้นอย่างกระทันหันว่าเนื่องจากตอนจบของอลิเซียกำลังจะเปิดเผยแล้ว ควรจะต้องมีตอนจบของ สิบสาม ฮีโร่ด้วยใช่ไหม มันเป็นยังไงบ้าง เออ ทั้งห้องรับรองเงียบสงบ บางคนไม่รู้เรื่องนี้อย่างถ่องแท้ และบางคนไม่รู้เลย และไม่มีใครสามารถเดาได้ว่าผู้กำกับสารเลวคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ดังนั้นทุกคนเลือกที่จะดูทีวีต่อไปโดยปริยาย ในทีวี หลังจากที่อลิเซียจากไปท้องฟ้าก็มืดลองอ นี่เป็นสไตล์ของอลิเซียจริง ๆ และเหมยก็เต็มไปด้วยความคิดเช่นกัน หลังจากรุ่งสางอลิเซียจะสลายหมอกบนเกาะให้กับเธอ ตราบใดที่เทอามาถึงที่นั่นเธอก็จะรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยง ความจริงเกี่ยวกับเฮอร์เชอร์คนที่ สิบสาม และคำตอบที่เธอกำลังมองหา หลังจากนั้นเธอจะออกไปจากที่นี่ คีออกจาก เธอจะออกไปจากที่นี่ไหม เธอไม่เคยคิดเกี่ยวกับคำถามนี้เลย เนื่องจากเธอเข้ามาเป็นผู้สืบทอด เธอจึงต้องออกไปเป็นผู้สืบทอดตามธรรมดา นี่คือสิ่งที่ควรเป็นเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลับมายังสถานที่นี้เหมือนกับเรเวน แต่เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไรตอนนี้ก็เหมือนจะกลายเป็นเพียงความฝันของเมื่อวานไปแล้ว และการเดินทางครั้งนี้เพื่อตามหาอดีตและความทรงจำที่เธอเห็นในระหว่างการเดินทางก็กลายเป็นเรื่องจริงอย่างมาก เมื่อการแยกทางมาถึงเธอและพวกเขาเป็นเพียงความสัมพันธ์ในฐานะผู้สืบทอดและผู้ให้กำเนิดเท่านั้นหรือ เมื่อต้องอำลาผู้สืบทอดทีละคนพวกเขาจะคิดอย่างไรในใจ และหญิงสาวที่ยิ้มและทักทายเธอในตอนแรกนั้น เธอได้มองเห็นวันนี้เร็วเท่ากับตอนนั้นหรือไม่ คีเธอไม่รู้ แต่สำหรับคำตอบที่ไม่รู้จากทางเลือกของเธอคือการแสวงหา แทนที่จะใช้เวลาสุดท้ายอยู่กับความเป็นจริง มันจะดีกว่าถ้า ให้ฉันได้รู้สึกถึงความทรงจำของคุณอีกสักพักหนึ่ง บัดยี่กำลังเดินอยู่ในสวรรค์นิรันดร์สัมผัสทุกสิ่งรอบตัวเขาและได้พบกับฮัวและเริ่มสนทนากับเธอ ในเวลานี้มุมมองทีวีเปลี่ยนไปที่หญิง เธออยู่ในห้องเก็บเอกสารโดยถือแฟ้มที่พิมพ์ใหม่ไว้ในมือ เนื้อหาข้างต้นยังได้ถูกแปลงเป็นภาพแห่งความทรงจำอีกด้วย เป็นคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง คุณพร้อมที่จะไปหรือยังหญิง หญิงได้ยินเสียงนั้นก็เงยหูขึ้นด้วยความกังวลและมองไปรอบๆ หลังจากเห็นว่าคนที่มาคืออลิเซีย เธอก็รู้สึกโล่งใจในที่สุด นางกล่าวว่าใช่ฉันบอกสถานที่นัดพบของหลิงแล้ว และเราจะแยกย้ายกันไป ฉันจะเป็นเหยื่อล่อเพื่อสลัดผู้ไล่ตามออกไป อลิเซียพูดว่ามันฟังดูเหมือนแผนที่เสี่ยงมาก หญิงกล่าวว่าไม่มีเวลาที่จะเตรียมแผนที่ปลอดภัยกว่านี้แล้ว ฉันได้แต่ลองดูเท่านั้นแต่คุณละคุณโอเคไหม อลิเซียพูดว่าฉันเหรอ คุณหมายความว่าคุณไม่อาจทิ้งฉันไปได้งั้นเหรอ แน่นอนว่ามันสำคัญนะ หญิงกล่าวว่าคุณบอกฉันว่าหลิงถูกระบุว่าเป็นเฮอร์เชอร์ลำดับที่ สิบสอง ถ้าเราหายตัวไป คุณอาจถูกสงสัยและอาจถึงขั้นต้องรับผิดชอบ อลิเซียพูดว่าพวกเขาน่าจะเดานะว่าถ้าฉันไม่ออกมา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเดาได้ พวกเขาจะทำยังไงกับฉันก็ได้ หญิงเดา บางที พวกเขาจะขังคุณไว้เหมือนที่พวกเขาวางแผนจะทำกับหลิง ไอลิเซียพูดว่า ฉันคืออลิเซียผู้นำของกลุ่มวีรบุรุษทั้ง สิบสาม สถานะแบบไหนกันที่สามารถกักขังฉันได้ หญิงกล่าว สิบสาม วีรบุรุษ หืม ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกที่คุณแต่งขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันไม่คาดหวังว่าคุณจะยังยืนกรานจนถึงตอนนี้ หากนี่คือเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ ฉันก็จะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเหนียวแน่นเช่นกัน มันก็แค่ หญิงเก็บรอยยิ้มที่หายากของเธอไปและกลับมามีท่าทีจริงจังเช่นเคย อลิเซียหลิง สบายดีจริงๆเหรอ อลิเซียถาม คุณหมายถึงอะไร ยาคุระกล่าวว่า ผีเสื้อไฟจะไม่มีวันตัดสินว่าเธอคือเฮอร์เชอร์ลำดับที่ สิบสอง อย่างไร้เหตุผลถ้าหากว่าเธอ ฉันหมายถึงว่าถ้าหากว่าเธอได้กลายเป็นศัตรูของมนุษยชาติจริงๆฉัน ยาคุระ อลิเซียขัดจังหวะเธอ คุณคิดว่า หลิงผิดปกติหรือเปล่า ยาคุระกล่าวว่าไม่หรอกฉันรับประกันได้เลยว่าเธอยังคงเป็นหลิงคนเดิม น้องสาวของฉัน อลิเซียยืนยัน ถ้าอย่างนั้นเธอก็เป็นมนุษย์ไม่ว่าผีเสื้อไฟจะพบอะไรพวกมันก็จะไม่เข้าใจหลิงดีไปกว่าคุณ หญิงถอนหายใจ ฉันเข้าใจ ฉันเชื่อในตัวหลิงและฉันเชื่อในตัวคุณ ใช่ อลิเซียพยักหน้าแล้วหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอก็ถามว่ายังไงก็ตามคุณยังอยากไปสวรรค์เพื่อ synchronize ความทรงจำของคุณอยู่ไหม น่าเสียดายถ้าผมไม่ได้บันทึกความรู้สึกเอาไว้ตอนนี้ หญิงกล่าวว่าไม่ดีกว่าฉันไม่ต้องการให้คนนั้นรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลิง แม้ว่าจะเป็นแค่ความทรงจำฉันหวังว่าฉันจะไม่ต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากเช่นนี้อีก อลิเซียพูดว่าฉันรู้คราวหน้าเมื่อฉัน sync ความทรงจำฉันจะเตือนทุกคนที่นั่นให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากเธอ เดินทางปลอดภัยนะหญิง หญิงกล่าวว่าขอบคุณนะอลิเซีย ความหมายที่แท้จริงของจารึกแห่งช่วงเวลาฉันชอบมันมาก ถนนยังยาวไกลดังนั้นขอกล่าวคำอำลากัน ภาพในความทรงจำก็หายไป แสงจันทร์ส่องผ่านประตูที่เปิดอยู่และฉายพาร่างของหญิงเข้าไปในห้องเก็บเอกสารที่มืดมิด นางยืนนิ่งโดยไม่พูดสักคำโดยถือกระดาษหน้าซีดไว้ในมืออย่างเงียบๆ แล้วเสียงของอลิเซียก็ดังขึ้นทันใด สวัสดีหญิงช่างบังเอิญจริงๆ วันที่เราบอกลากันก็เหมือนเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้ จอโทรทัศน์กลับมาที่เหมยยี่อีกครั้ง แสงแรกส่องเข้ามา เสียงหัวเราะของผู้คนในระยะไกลทำให้เหมยยี่คิดถึงอลิเซีย เธอมักยิ้มแบบนี้เสมอแม้กระทั่งตอนที่เธอบอกลาตัวเอง ราวกับอยู่ในความฝันแต่เป็นนิรันดร์และไร้ที่ติ สวนนั้นว่างเปล่าและเทอามาถึงเร็วกว่าเวลาที่ตกลงกันไว้ เหมยยี่รออยู่ในสวนเช่นนี้ เวลาผ่านไปอย่างเงียบสงบ ออลิกาไม่ได้ปรากฏตัวแต่นางฟ้าไอ้ลี่กลับปรากฏตัวขึ้น โอ้มนุษย์ผู้แสนน่ารักการได้พบคุณแต่เช้าเช่นนี้ถือเป็นชะตากรรมของเหล่านางฟ้าเหมือนกันใช่หรือไม่ คีเหมยยี่พูดอย่างช่วยไม่ได้ แม้ว่าฉันเกือบจะชินกับมันแล้ว แต่ฉันก็ยังอยากจะถอนหายใจว่ามันสมควรที่จะสร้างขึ้นโดยอิงจากอลิเซีย นางฟ้าไอ้หลี่กล่าวว่า โอ้ แล้ววันนี้เธอไม่ได้อยู่กับฉันตอนโตเหรอ ท่านมาหาข้าตามลำพังหรือแฟรี่ไอริข้าดีใจจังเลย เหมยพูดว่า ไม่ ฉันนัดกับอลิเซียเพื่อมาพบที่นี่ แต่ดูเหมือนเธอจะมาสาย นางฟ้าไอริพูดว่า นั่นหยาบคายจริงๆนะ ถ้าเป็นฉันฉันจะรีบมารอเธอและเก็บช่วงเวลาสุดท้ายกับมนุษย์ผู้แสนน่ารักคนนี้ไว้ เหมยถามด้วยความสับสน ครั้งสุดท้ายเหรอ อัญญประกาศคู่ นางฟ้าไอริพูดว่า ใช่เมื่อรู้ความจริงทั้งหมดแล้วเจ้าจะออกไปจากที่นี่ใช่ไหมเมื่อวันตอนที่เรากำลังซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดด้วยกัน ฉันเองก็พูดแบบนั้น เธอไม่อยากทิ้งคุณไป เธอกล่าวว่าเพื่อให้คุณจดจำเราได้ตลอดไป เธอจะเตรียมเซอร์ไพรส์มากมายไว้ให้คุณบนเกาะสุดท้าย มากมายจนคุณจะได้กลับคืนสู่สวรรค์ในฝัน แบบนี้คุณอาจจะไม่อยากออกไปเลยก็ได้ ฉันหัวเราะเยาะเธอที่ไร้เดียงสาขนาดนั้น เธอต้องทนทุกข์ทรมานมากมายที่นี่ เธอจะไม่ลังเลที่จะจากไปได้อย่างไร เออคุณจะทำอย่างนั้นไหม ฉัน เหมยยี่ไม่สามารถตอบได้ ฉันต้องเปลี่ยนหัวข้อสนทนา อย่าพูดถึงฉันก่อนดีกว่า แต่พูดถึงคุณก่อนทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ในฐานะผู้จัดการคลังเอกสารการทิ้งโพสต์ของคุณไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นเรื่องผิดจริงหรือ นางฟ้าไอหลี่พูดติดขัด นี่ นั่น มีเหตุผล หลังจากที่เธอออกไปเมื่อวานไม่มีใครเข้ามาที่ห้องเก็บเอกสารเลย ฉันคิดว่าฉันว่างแล้วฉันจึงออกไปชมทิวทัศน์สักพัก แสงแดดตอนบ่ายอบอุ่นดอกไม้ในอากาศช่างแสนหวานและฉันก็เผลอหลับไปข้างๆลูกแมวตัวน้อยแสนนุ่ม เหมยบอกนะว่า กลายเป็นว่านางฟ้าก็ต้องนอนหลับเหมือนกัน นางฟ้าไอ้หลีกล่าวว่าเมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้งมันมืดแล้วและลูกแมวก็หายไปแล้ว ฉันรีบกลับไปแต่ผลลัพธ์ก็คือ ประตูห้องเก็บเอกสารถูกล็อก เหมยถาม ล็อกเหรอ คุณไม่ได้ล็อกเองเหรอ นางฟ้าไอ้หลีกล่าวว่าในสวรรค์นิรันดร์ไม่มีสิ่งใดอันตราย ฉันไม่มีอะไรต้องระวัง เหมยกล่าวว่าฉันไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งอันตราย แต่มีโจรอยู่แมวที่นอนกับคุณอาจเป็นผู้ร่วมขบวนการก็ได้ ยังไงก็ตาม ยังไงก็ตาม นางฟ้าไอ้หลีกล่าวว่า ฉันได้ลองใช้เวทมนต์ไขกุญแจทุกประเภท แต่ฉันไม่สามารถงัดแงะได้ ไขกุญแจประตูได้ดังนั้นฉันจึงต้องนอนค้างคืนในสวน เหมยพูดว่า ฉันรู้สึกเสมอว่าเวทมนต์ของคุณมักฟังดูไม่มั่นคงเสมอ งั้นคุณก็ยังเข้าห้องเก็บเอกสารไม่ได้อยู่ดีสินะ นางฟ้าไอ้หลีก็สับสนเช่นกัน ใช่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันพบเจอสถานการณ์เช่นนี้ เหมยก็รู้สึกแปลกๆและถามว่านอกจากเครื่องพิมพ์ดีดแล้วมีของสำคัญสำคัญในห้องเก็บเอกสารอีกไหม นางฟ้าไอ้หลีกล่าวว่าแน่นอนว่ามี ยังมีผู้ดูแลนางฟ้าที่น่ารักมีเสน่ห์และไร้ที่ติอีกด้วย เมย์มองเธออย่างพูดไม่ออก หากต้องการอ่านนิยายแนวรุนแรงให้ไปที่ฟาลูโนเวลเน็ตเวิร์ก นางฟ้าไอ้หลีพูดอย่างรวดเร็ว โอเค ไม่มีอะไรอีกแล้ว อ๋อมีใครเล็งเป้าไปที่ฉันคนพิเศษอยู่บ้างไหม แบบนั้นไม่ได้หรอกนางฟ้าไอ้หลีจะไม่ยอมให้เกิดความรุนแรงแบบนั้นขึ้นเด็ดขาด ถึงจะใช้เวทมนต์พังประตูก็เถอะ แต่ก็ต้องหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีของอีกฝ่ายให้ได้ เหมยบอกนะว่าพฤติกรรมของคุณเข้าใกล้ความรุนแรงมากขึ้น เวลาสุดโต่งต้องใช้มาตรการสุดโต่ง มนุษย์เอ๋ยข้าไปก่อนล่ะ นางฟ้าไอ้หลีโบกมือและจากไป เวลาผ่านไปบ้างแล้ว อลิเซียก็ยังไม่มา ดูเหมือนนะว่าจะผ่านเวลามานานแล้วตั้งแต่เวลาที่ตกลงกันไว้ เหมยอดคิดไม่ได้ มีบางอย่างผิดปกติ อลิเซียไม่ใช่คนที่ผิดนัดอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเธอก็สายเกินไปแล้ว บางทีฉันอาจจำสถานที่ที่ตกลงกันผิดก็ได้ ไปที่อื่นกันเถอะ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เหมยก็เริ่มค้นหาในสวรรค์นิรันดร์ หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่งโดยไม่มีผลลัพธ์ใดๆฉันก็เห็นว่าเหล่าฮีโร่กำลังรวมตัวกันอยู่ โดยเฉพาะซูก็อยู่ที่นั่นด้วย ฉันสามารถขอให้เขาช่วยใช้ความสามารถในการมองเห็นล่วงหน้าของเขาได้ เพิ่งเข้ามาใกล้ หลังจากเงียบไปนานเควินที่เย็นชาราวกับภูเขาน้ำแข็งกล่าวด้วยความตกใจว่า เป็นไปไม่ได้ ซูยังกล่าวอีกว่า ฉันก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ดังนั้น ฉันจึงยืนยันเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาโปเนียกล่าวว่าบางทีอาจมีจุดบอดในวิสัยทัศน์ของเรา เมบิอุสยังพูดอีกว่ามันยากที่จะเข้าใจขนาดนั้นเลยเหรอ คุณยังคิดว่าตอนนี้เธอซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง มองดูท่าทางของพวกเราแล้วหัวเราะอยู่อีกเหรอ เธอไม่เคยพูดตลกแบบนั้นมาก่อน อาโปเนียกล่าวว่า โอ้ ฉันไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำยืนยันของคุณเกี่ยวกับเธอ ดูเหมือนว่าเมบิอุสเองก็ตกใจเหมือนกัน คีเมื่อเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้ เมบิอุสไม่เคยตอบสนองด้วยความเงียบ แต่ในขณะนี้เธอได้ก้มหัวและไม่พูดอะไรเลย ซึ่งขัดกับพฤติกรรมปกติของเธอ บางทีอาจเป็นเพราะก่อนที่เธอจะได้เปิดปากโต้แย้ง ก็มีคนอื่นเข้ามาร่วมการสนทนาด้วย ที่ขออนุญาต เหมยเดินเข้ามา เมบิอุสมองดูเธอ เฮ้ดูสิว่าใครอยู่ที่นี่ อาโปเนียถาม สวัสดีเมมีเรื่องอะไรหรือเปล่า เมเข้าประเด็นโดยตรง พวกคุณเคยเห็นอลิเซียบ้างไหม ผู้พูดไม่มีเจตนาใด ๆ แต่ผู้ฟังก็มีหัวใจ ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างเงียบเสียง ในขณะนี้มีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นดูเหมือนว่าจะมีกำแพงที่มองไม่เห็นกันระหว่างเหมยกับคนทั้งสี่คน อีกด้านหนึ่งของกำแพงมีเพียงความเงียบสงัดไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งเควินผู้ที่เงียบมาตลอดได้เอ่ยขึ้นว่า คุณอยากพบเธอทำไม เหมยบอกความจริงว่าไม่มีอะไรเธอได้นัดพบฉันไว้แต่เธอก็ไม่ปรากฏตัวฉันจึงตามมาหาเธอ เควิน เหมยพูดต่อ ถ้าคุณไม่รู้คุณสามารถบอกฉันได้โดยตรง สู้กล่าวว่าขออภัยด้วยผู้มาเยือนอลิเซีย ดูเหมือนว่าจะประสบปัญหาบางอย่าง เธอชั่วคราว หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งเหมยก็ได้คำสามคำ ไปแล้ว เธอรู้สึกประหลาดใจ หายไปแล้วเหรอ การหายไปหมายความว่าอย่างไรเธอซ่อนตัวอยู่หรือเปล่าหรือว่า อ๋อ โมเบียสถอนหายใจ ดูเหมือนว่าหนูขาวตัวเล็กตัวนี้ยังถูกขังอยู่ในที่มืด คีเหมยมองดูเธอด้วยความสับสน เมบิอุสกล่าวว่าคำพูดของซูเข้าใจยากเสมอปล่อยให้ฉันแปลให้คุณฟังหน่อยเถอะ แสงสว่างก็หายไป เสียงหัวเราะของผู้คนในระยะไกลทำให้เหมยยี่คิดถึงอลิเซีย เธอมักจะยิ้มแบบนี้เสมอแม้กระทั่งตอนที่เธอบอกลาตัวเองอย่างตลอดไปและไร้ที่ติ แต่มันก็เหมือนความฝัน คำพูดครึ่งหลังของเมบิอุสก็มาถึง หญิงสาวที่คุณกำลังมองหา คี เธอตายแล้ว คี คี ในขณะนั้นเหมยรู้สึกตกตะลึง ผู้ชมทั่วประเทศต่างตะลึง นักแสดงทุกคนที่ปรากฏตัวใน Honkai Impact สามก็ต่างตกตะลึงเช่นกัน ข้อความกลุ่มแชทอย่างเป็นทางการระเบิดโดยตรง ฮะ อ๋อ คุณหมายความว่ายังไง นี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ อลิเซียตายแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไง ไม่ นี่มันอะไรวะตายแล้วเหรอนายบอกว่าอลิเซียตายแล้วเหรออาอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเธอตายแล้วเหรอ คี นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นอลิเซีย อลิเซียคนที่สองของหญิงเจียนี่อยู่ในสวรรค์นะ เธอจะตายได้ยังไง เริ่มเฟรมศูนย์เหรอ เล่นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย อลิเซียไม่มีทางตายหรอก นี่มันเรื่องอะไรกันฉันไม่เข้าใจพล็อตเรื่องนี้เลยจริง ๆ บ้าเอ้ยหัวใจฉันเต้นแรงเมื่อได้ยินแบบนั้น บอกทีว่านั่นมันของปลอม ไม่ฉันไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้โมเบียสบอกว่าอลิเซียตายแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะตายอลิเซียก็ตายไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณมีความสุขไหมตื่นเต้นไหมผู้กำกับด็อกช่วยคุณผ่าอลิเซียครึ่งซีกจริงๆดูดีๆสิว่ามันเป็นสีชมพูตัดดำหรือเปล่า ไปตายซะฉันเข้าโลกที่พังทลายไม่ได้หรอกนะ และฉันก็เข้าบ้านเธอไม่ได้ด้วย ใช่ไหม คี มีข้อความมากมายที่ถูกส่งออกไปในกลุ่ม เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครเชื่อว่าอลิเซียตายแล้ว บริษัทจูฮัวหญิงเจีย ในเลานอทั้งห้องรับรองเงียบสงบอย่างยิ่งในขณะนี้ ทุกคนจ้องมองไปที่ถ้อยคำที่โมบิอุสกล่าวบนหน้าจอทีวี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง